ตั๊กมยุราพูดครั้งแรกสาเหตุตัดสินใจลาออกจากรายการชิงร้อยชิงล้าน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและพิธีกรที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับตั๊กมยุราที่โด่งดังและเป็นภาพจำของแฟนๆจากรายการชิงร้อยชิงล้าน ล่าสุดตั๊กได้มาร่วมพูดคุยในรายการ Once Upon a Good Time ซึ่งบางช่วงในรายการตั๊กยังได้เผยถึงสาเหตุที่ออกจากการเป็นพิธีกรรายการชิงร้อยชิงล้านว่าวันที่พี่ออกจากชิงร้อยชิงล้านก็ ยี่สิบห้า ปี นั่นแหละอายุการทำงานของพี่ ถ้าพี่อยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ สามสิบห้า ปี วันที่ออกมาคือ หนึ่ง บอกเลยว่าเลิกดึก ดึกมาก พี่ขับรถเองตรงมอเตอร์เวย์ลำลูกกา พี่ก็คิดไปว่าบ๊วยเค็มเท่านั้นที่ทำให้ฉันรอด พี่ต้องอมบ๊วยเค็มเอาให้เค็มที่สุดเลยนะ เพราะพี่ง่วง พี่ก็คิดของพี่อยู่นาน คิดอยู่สองปีกว่า ว่าเราจะทำหรอ เราไม่ได้พูดอะไรมาก คิดไปมาเข้าๆออกๆอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งวันที่ออกมา คิดว่าไม่เป็นอะไรหรอก รายการก็ดีอยู่แล้ว พี่คงไม่จำเป็นเท่าไหร่ เรียกว่าสาเหตุที่ออกจากการเป็นพิธีกร เพราะตั๊กมยุราฝืนร่างกายตัวเองไม่ไหว